ใครไหนจะได้สวยๆแล้ว อย่างนั้นไม่ค่อยสวยเลย
หลวงพ่อมองกล้องเลยนะครับ แต่ถ้าใกล้ใกล้อีกหน่อยก็ได้นะครับหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อไม่กลัวครับ
แล้วก็
หลวงพ่อมองกล้องนิดนึงครับ
ฮะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้ว ขึ้นข้างบนนะขึ้นบนนะขึ้นบนเสร็จหลวงปู่แล้ว ขึ้นบนเสร็จหลวงปู่เลย บอกฮู้ว่าจะได้เพราะว่าก็มาฟังตู้เล่ากับตู้กับเล่าอย่างเงี้ยกะตู้ก็บอกว่าเอ๊ะ
มาพอความอัศจรรย์เนี่ยนะครับเนาะ
ก็คงจะเอ๊ะคงจะแบบว่ามันแปลกอะคือตีงูมันอยู่เอ๊ะ แล้วถ้ามันอยู่ที่อื่นนี่มันก็แบบมีปัญหาเนาะ อันนี้มันบังเอิญมาอยู่ที่คอหลวงปู่โตพอดี มันก็แปลว่าพ่อ
แต่ในตลอดในหลวงพ่อโตเกี่ยวพันงูน่ะ
ก็บอก
แต่พอนึกว่ามันแค่ว่าจะไปนะคือไปหากินอ่ะ อันนี้เดี๋ยวรอพักรอเวลาไม่เหยียบ
ใช่ลองให้เงียบก่อนจะ
จะได้ทำวันนี้ ได้ครับที่เป็นหัวงามแล้ว งูต้องพ้นหัวแก
หลวงพ่อโตป่ะ
แต่เคมีฮะ
อ๋อ ตู้เคยทำนะตู้เคยสร้าง
อ๋อ เออ เออ
ภาพนิ่ง
สาธุสาธุ
เนี่ยสาธุหลวงปู่เนี่ยมันจะทำให้ได้อย่างใจนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราดูฮะนะ
อย่างอู้กันไว้ถ้าเป็นงูธรรมดาเนี่ยจะมาขึ้นอยู่อีมันบาดใจอยู่ที่นี่มาปั้นอยู่ที่นี่
โอ้โห โยมพี่อยากให้มันขึ้นมันก็ขึ้นนั่นน่ะ
พระจะมาเดินจงกรมมาโยมโซสะดุ้งหล่นไปหาตู้พุ่งคนนะ11 โมงป่ายเนี่ยไปหันปุ่นแกตู้อ่านหนังสืออยู่แกยังบอก
ครับครับ
ชาวบ้านรอดูยังไม่ขึ้นชาวบ้านรอดูบ่ขึ้นให้ดูอย่างนี้เลย
ตู้เอาพยายามเอาไม้
เนี่ยเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอ๊ะเป็นแบบนี้อันจะบอกให้อะไรให้มี
นั่นแหละรีบ
ฮะ
อยู่ตรงนั้นละ ดีละ เพราะเดี๋ยวจะเป็นเงา
นี่แหละหลวงพ่อที่ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีทั้งในเคเบิล
โยมดูตาม
หลวงพ่อลองสังเกตดูเพิ่นเอาลำตัว
ทุกวันโกน
อ๋อ
ตีหนึ่งนี่ก็เริ่มมาสวดกันแล้วค่ะ
สวด 108
อ๋อนี่
ตีหนึ่งจะเริ่มมาสวดชีนะบัญชร108จบเริ่ม สวดกันทุกวันเนี่ยน้องเข้ามาปฏิบัติ15 วัน